สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้เข้ามาหนึ่งรายการจากญี่ปุ่นเลยครับโคมัสสุ PC07-1 ครับคันนี้ขนาดประมาณ 1.5 ตันนะครับ เฟรมสวยมากครับสีเดิมนะครับ boom arm ค่อนข้างยาวครับเทียบเท่ากับขนาดประมาณ 1.5 ตันเลยนะครับคันนี้ 1.5 ตันเลยครับใบมีดสวยมากถ้าไม่ได้ใช้เลยนะครับ body สีเดิมสวยนะครับไม่มีผุเลยมาดูเครื่องกันก่อนครับมาดูเครื่องครับ เครื่องคันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ ให้รูป วิดีโอมันบอกนะครับนี่ครับดู นี่ครับไม่เคยล้างเลยนะครับคันนี้นี่ไม่มีน้ำมันเลยนะครับสวยมากครับสีสวยสวยมากปั๊มแห้งมากนะครับ สวยมากครับนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับดูเครื่องเดินนะครับ นะครับสตาร์ทติดง่ายมากครับนะครับสตาร์ทติดง่ายมากครับนะครับเครื่องเดินนิ่งๆเลยครับไม่ไอไม่ควันเลยครับ เครื่องเดินนิ่งมากเครื่องสวยมากครับคันนี้ นะครับโช้คใช้ได้ด้วยนะครับโช้คใช้ได้ด้วยนะครับ นี่โช้คใช้ได้นะครับฝาหลังปิดได้ปกตินะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาหลังขับให้ดูนะครับคันนี้อยากโชว์เครื่องครับเพราะเครื่องสวยครับ เครื่องสวยมากนะครับคันนี้ 07-1 ครับ boom arm ค่อนข้างยาวนะครับนี่ครับ แล้วที่สำคัญนี่ครับสวิงคอได้ซ้ายขวาได้นะครับ option เต็มเหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับนี่ ขับง่ายครับ ขับง่ายครับ นี่ครับตัวเดินเดินแรงดีนะครับบิดตัวได้แรงนะครับนี่ บิดตัวสบายนี่รอบเดินเบานะครับ ปั๊มแรงแน่นอนนะครับ ลองดันนะครับนี่ครับสารพัดประโยชน์นะครับดันดินได้นะครับนี่ครับ นะครับใครอยากเอาไปเกตพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับสบายเลยครับ โอเคนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับให้เรายกบุ้งกี่ขึ้นนิดนึงนะครับ ยกบุ้งกี่ขึ้นนิดนึงนะครับ พอยกบุ้งกี่ขึ้นนิดนึงนะครับรถมันก็จะนิ่งขึ้นนะครับรถเขาก็จะนิ่งขึ้นนะครับ นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองนะครับตักระยะตักนี่ค่อนข้างไกลนะครับนะครับ ระยะตักนี้ค่อนข้างไกลมากนะครับตัวอยู่นี่แต่คือตักได้เกือบ3 เมตรเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือขึ้นกระบะได้นะครับนะครับขึ้นกระบะได้คันนี้ผมตั้งไว้ที่100,000นะครับ59,000 บาทนะครับราคานะครับไม่แพงนะครับเพราะว่าเครื่องสวยมากนะครับแล้วก็เฟรมสวย body สวยครับสภาพเดิมสวยครับนี่ครับตักเต็มบุ้งกี่แบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ใช้ง่ายๆนะครับปล่อยนะครับนี่ครับใช้ง่ายๆนะครับนะครับขับก็ขับง่ายครับคันนี้ แล้วที่สำคัญคือจอดตากแดดตากฝนได้เลยครับคันนี้ นะครับไม่ต้องกลัวหนูนะครับ เนี่ย boom arm ก็ค่อนข้างยาวเลยครับเนี่ย ยาวเกือบ2 ตันได้เลยครับเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับปล่อยได้ยาวครับ ใช้ง่ายนะครับอยากปาดให้เรียบนะครับนะครับสวิงก็ได้ครับสวิงก็แรงนะครับนะครับสวิงก็แรงนะครับปาดให้เรียบได้สบาย นะครับสารพัดประโยชน์ครับ นะครับลงทุนทีเดียวนะครับนะครับแต่ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับอยากจะไปปรับที่นะครับปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับสบายเลยครับ นะครับ แรงมากครับเนี่ย ที่สำคือคันนี้มันดีตรง boom arm เขายาวครับ พอ boom arm ยาวเนี่ยมันได้เปรียบครับเวลาเราจะตัก ลึกๆนะครับหรือว่า จะยกนู่นยกเนี่ยครับมันไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองยกตัวให้ดูนะครับ อันนี้ที่ใช้อยู่รอบเดินเบาหมดเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้เร่งเครื่องเลย นะครับรอบเดินเบายังไม่เร่งเครื่องเลยนะครับ นี่ปั๊มแรงมากครับ นะครับใบมีดสุดแล้วนะครับ ตัวเดินเดินแรงดีนะครับ นี่ไม่มีเสียงเลยนะครับเดินนิ่มครับ 159,000 บาทหลังคาเดิมสภาพเดิมแบบนี้ใครหารถเดิมๆนี่คือมาดูได้เลยนะครับ ใครหารถเดิมๆนี่มาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองขับรีวิวให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ครับสวิงได้รอบคันนะครับสวิงได้รอบคันเลยครับ ครับเวลาใช้กดใบมีดลงนิดนึงครับให้รถนิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับครับ นี่ เต็มเต็มบุ้งกี่อย่างนี้เลยครับนี่ แรงดีแน่นอนครับเนี่ย ไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลยนะครับ ครับ นี่ดินแข็งๆเลยนะครับนี่ดินหินแข็งๆเลยตรงนี้นะครับ ใช้ง่ายครับ แล้วสลักมาจากเดิมๆจากญี่ปุ่นก็ยังแน่นอยู่เลยครับเดี๋ยวเก็บสลักให้อีกครับ อาจจะระบีให้อีกนี่คันนี้นี่คือสบายเลยครับเนี่ยดัน ไม้ สบายเลยครับเนี่ยแรงดีครับ คันแค่นี้แต่แรงครับ ได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังครับ159,000 บาทครับ นะครับ ปรับดินนะครับ แรงดีมากคันนี้ครับ มาจากญี่ปุ่นนี่คือไม่มีรั่วซึมเลยอ่ะครับคันนี้ แล้วเดี๋ยวผมนะครับถ้าตรงไหนรั่วซึมนะครับเดี๋ยวผมเช็คไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันตัวเดินไปให้นะครับคันนี้ นี่ครับ ใช้ค่อนข้างง่ายครับ นี่ครับ อยากไปใช้ปรับอะไรใช้ได้หมดเลยนะครับ159,000 บาทครับบูมอาร์มยาวมาก สีสวยเครื่องสวยครับคุ้มมากครับใครคันหาอยู่นะครับ รีบๆนะครับก่อนไปครับไม่น่าอยู่นานครับคันนี้ฝากไว้ด้วยครับผมครับ